สวัสดีครับนะ พบกับผมเช่นเคยครับน้าวี Fishing วันนี้จะมาตกปลาช่อนครับด้วยกบยางS1ของนัทโคราชาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ตัวไหม หมายสวยมากเลยอยู่คลองหลังบ้าน น่าจะเห็นอยู่ไม่มืดเท่าไหร่
วันแม่วันเลิกกันไปอยู่เลยนะ
<laughs>
วันนี้วันแม่ ว่าทีวีข่าวคุณแม่มันไปอ่ะ ที่ไม่เห็นกันเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้มันกัดแล้วมันกระชากเลย
ไหนตัว
กัดแล้วกระชากเลยพี่
บอกมาเอากบมาคืนด้วยมีตัวไหนเอากบไปอ่ะ
ขาดไปแล้วเหรอ
ติดปากไปแล้วตัว
เดี๋ยวผมมาให้วันนี้เอามาอยู่ มันกัดแล้วมันกระชากเลยกัดใกล้ๆ โอ้ใสสวยด้วย
นั้นตัวใหญ่กว่านี้ ที่ขาดอ่ะ ได้ตัวแล้วขาดอีกตัวขาด
แต่ตัวนี้ผอมมากเลย กัดแล้วกระชากเลย ได้ตัวแล้วครับนะ กบยางS1ของนัทโคราชา โอ้กัดที่เผลอกัดแล้วมันจะวิ่งเลย
อะไรเนี่ย
นี่ครับตัวใสสวยอยู่ ปลาคลองธรรมชาติ กัดกบยางนัทครับของ นัทโคราชาครับ ใสสวยอยู่ สุดยอดครับ